บิวก่อนบิวแป๊บหนึ่งบิวแป๊บหนึ่ง บิวแป๊บหนึ่งและคนถามว่าเราอยู่ในภาวะอะไร ปัจจุบันเราอยู่ในภาวะสงครามชายแดน ทำไมล่ะเอาก็เราประชุมสภากลาโหมกันไปไงแล้วเราก็มีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติกันไปแล้วไงแล้วเราก็มีอัยการศึก7จังหวัดตามตะเข็บชายแดนไงแปลว่าเรามีภาวะสงครามจึงมีอัยการศึก เหลืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวคืออีกนิดเดียวคือไม่ได้ประกาศอัยการศึกทั้งประเทศเท่านั้นเอง แต่ขณะเดียวกันนักการเมืองที่ไหนนายกรัฐมนตรีคนใดก็ไม่มีใครประกาศอัยการศึกทั้งประเทศหรอกทำไมล่ะถ้าเกิดประกาศอัยการศึกทั้งประเทศทหารก็นำทัพนะสิทำไมล่ะก็ทหาร 40,000 คนไอ้400,000 คนก็ต้องเป็นการแบบว่าถืออำนาจอัยการศึกเวลาอำนาจอัยการศึกเนี่ยใครเป็นคนสูงสุดรู้ไหม ผู้บัญชาการทหารบก เข้าใจยัง อำนาจอัยการสูงสุดส่วนใหญ่จะอยู่มือของผู้บัญชาการทหารบกทำไมล่ะอ๋อก็ผู้บัญชาการทหารบกมีทหารราบมีทหารสูงมีทหารนั่นมีทหารนี่มีทหารกองบัญชาการเหล่าทัพต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหมดเลยอะทัพบกอะทัพบกมีตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายยันสุไหงโกลกอะเพราะฉะนั้นอยู่ทุกที่ไงดังนั้นจึงไม่มีใครให้อำนาจทหารเป็นอำนาจอัยการทั้งประเทศไงก็ให้แค่7จังหวัด7จังหวัดจัดการให้เสร็จก่อน นึกออกใช่ไหมคะ ตามนั้นแหละค่ะที่จังหวัดศรีสะเกษตอน 3 ทุ่ม เหม็นเคลื่อนพลมาทำไร เจ๊อยู่ศรีสะเกษเหรอต่อย ต่อยอยู่ศรีสะเกษเหรอ ต่อยอยู่ศรีสะเกษหรือเปล่าต่อยไม่ได้อยู่ต่อยไม่ได้อยู่ต่อยจะดูโซเชียลแล้วมานั่งบอกดร.มัลลิกาไม่ได้นะกูยี่มันคนยุขึ้นอยู่ ต่อยอย่าเพิ่งยุนะจ๊ะต่อยอย่าเพิ่งยุไอ้ที่เปิดเพลงมาร์ชกองทัพบกเมื่อกี้กูไม่ได้ยุนะไม่ได้ยุ ไม่ได้ยุแค่บิวโอเคนะตามนั้นแหละ จากนั้นปุ๊บสวัสดีทุกคนตอนนี้เนี่ยเขากำลัง เตรียมพร้อม 100% เตรียมพร้อม 100% เขาเตรียมพร้อม 100% ดังนั้นวันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากทหารเขาไม่พูดมากหรอก มีคนบอกลงมือเถอะค่ะ <laughs> มึงสั่งใครมึงสั่งใครลงมือเถอะค่ะมึงสั่งใครอีเจ๊มึงสั่งใคร <laughs> โอ้ยเนาะขนาดนายกรัฐมนตรีสั่งเขายังไม่ลงมือเลยแล้วเธอเป็นใครเจ๊ช้อย แหมช้อยแหมจริงๆเลยขนาดนายกรัฐมนตรีสั่งไป3 รอบแล้วเขายังไม่ลงมือปฏิบัติอะไรเลยแล้วมึงเป็นใครอีเจ๊ หลังจากที่ไปยืนร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังอยู่ที่ภูมะเขือ นั่นแหละหมาหอนเต็มภูมะเขือเลยอ่ะ หมาหอนที่นายกรัฐมนตรีร้องเพลงหมาหอนที่ข้างล่างของภูมะเขือเนี่ยเป็นศพของทหารเขมรประมาณ800ศพหมดเลยอ่ะ ตอนนี้เขารอจังหวะจะโคนอยู่ ปีกลองมันก็ตีแล้วล่ะรอจังหวะจะโคน รอจังหวะอะไรรอจังหวะเขาตีหัวเข้าบ้านเราก่อนไงแล้วเราก็ตุลุงตึงตุลุงตึงตุลุงตึงถ้าเกิดขาทหารขาดอีกข้างหนึ่งตุลุงตึงตุลุงตึงมึงอย่าว่าอะไรเลยและอีกแป๊บหนึ่งถ้าเกิดมันเอาจรวดหัวปีอ่ะตะลีบี้ตะลีบี้ข้ามชายแดนเรามาจะเท่านั้นแหละตอนนี้เขาก็เลยขนอพยพขนย้ายบรรดาพี่น้องประชาชนให้ออกมาอยู่ศูนย์อพยพก่อนไงแล้วถ้าเกิดมันสอยจรวดหัวปีตุลุงตุ้งตุลุงตุ้งแล้วก็ลงไปที่สวนกล้วยประชาชนตลังตั้งตลังตั้งแล้วก็ถ้าเกิดควายตายตัวหนึ่งลุกขึ้นเลยค่ะ F16 กิปพินขึ้นเลยค่ะฟิวฟิวฟิวติ้วติ้วฟิวติ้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 วไปเลยค่ะบ้านฮุนเซน ไปเลยบ้านฮุนเซนไปบ้านฮุนเซนเลยจ้า15 นาทีกริปพินถึงบ้านฮุนเซนจ้ะแล้วก็15 นาทีกลับมาใช้เวลาครึ่งชั่วโมงจ้า วาสนาอีกแล้ววาสนาอะไรวาสนารายงานว่าอะไรลักษณะพี่วาดไม่ใช่ผู้บัญชาการทหารบก วาสนาไม่ใช่ผู้บัญชาการทหารบก มึงจะประเมินรอบคอบอะไรล่ะกิฟพินขึ้น F16 ขึ้นลาบคาบไป 3,000 ศพแล้วเนี่ย ล่าสุดทหารเขมรเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยแม่ทัพกุ้งล่อไป 3,000 ศพจ้ะอเมริกายืนยันว่า 2,000 ศพจ้ะจนป่านนี้ยังขนศพกลับบ้านไม่ได้เป็นปุ๋ยเฝ้าป่าอยู่นั่นนะจ้ะ เป็นปุ๋ยเฝ้าเห็ดโคนอยู่ในป่านั่นน่ะประชาชนชาวจังหวัด สุรินทร์ชาวจังหวัดศรีสะเกษไม่ได้ไปเก็บเห็ดเลยอ่ะทำไมล่ะผีเฝ้าป่าเต็มไปหมด 2,000 ศพจ้ะ ศพทหารเขมรเต็มไปหมดเลยเหม็น ประเมินอาวุธหนักอาวุธเมาของเราน่ะหนักกว่ามันอีกมันประเมินเราไหมล่ะแต่มันตีหัวเราอย่างเดียวเลย ขณะเดียวกันของเขาเนี่ยเรากองบัญชาการเราจะต้องมีการอุ้ยประเมินอะไรล่ะเขาประเมินมาเป็นชาติแล้ว เรารู้หมดอยู่แล้วว่าทางเขมรมันซื้ออะไรมาบ้างเรารู้แต่ขณะเดียวกันมันก็รู้ว่าเราซื้ออะไรมาบ้างแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่มันไม่รู้ก็คือว่า สิ่งที่มันไม่รู้ก็คือว่า เราเนี่ยทำอะไรได้บ้างและเราก็ทำให้มันเห็นแล้วแล้วมันไม่กลัวเลยเข้าใจยังทำไมมันไม่กลัวล่ะเพราะคนที่สั่งคือฮุนเซนมันอยู่สบายแต่ไอคนที่ทำคือทหารเขมรใส่รองเท้าแตะวิ่งเข้ามาตะและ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 โดนตะลังตั้งตะลังตั้งตะลังตั้งตายหากันหมดเลยเข้าใจยัง ออกมาทีค่าใช้จ่ายวันละเป็นแสนแสนวันละ 3,000 ล้านนู่นนี่นั่นต่างๆ มึงนั่งหายใจอยู่ทุกวันนี้มึงก็ใช้ค่าใช้จ่ายของภาษีประชาชนเหมือนกันค่ะอีฮะจะบอกให้ฮะตะหลวย ประชาชนคนไทยเราทุกคนเนี่ยนายกรัฐมนตรีเราทุกคนกินกาแฟทีนึงเนี่ยก็หมดไปเท่าไหร่แล้วเงินเดือนสสเนี่ยเดือนหนึ่งอ่ะ120,000 130,000รวมแล้วจ่ายให้สสต่อเดือนน่ะ500,000 บาทมีคณะบริวารหวานเครือของมันที่ประชาชนจะต้องจ่ายภาษีให้มันอีก8 คนสส1 คนมีผู้ช่วย8 คน 4 คนเป็นปริญญาตรีอีก4 คนเป็นปริญญาโทคำถามก็คือเราแบกภาษีประชาชนเนี่ยหุ้มห่อไอ้พวกสสเนี่ยเดือนหนึ่ง500,000 คนเฉพาะค่าข้าวค่าน้ำเนี่ยมันก็แดกไปเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย1,500 บาทต่อ1วันคำถามก็คือนายกรัฐมนตรีเงินเดือน 200,000 บาทแล้วเมียนายกรัฐมนตรีไปไหนแดกกาแฟฟรีอีกคำถามก็คือวันนี้ภาษีประชาชนก็นั่งแบกพวกเรามาเต็มที่เราเป็นประชาชนนั่งหายใจอยู่ในประเทศเราก็ใช้งบประมาณทุกวัน ขณะเดียวกัน ประเทศชาติ บ้านเมือง กำลังมีภัย แผ่นดินกำลังโดนเฉือนไปมึงจะนั่งรอให้มันเนี่ยมายึดวัดพระแก้วเหรอฮะ ทำไมอ่ะ มึงจะใช้เงินก็ใช้ไปมึงจะใช้อะไรก็ใช้ไป เงินทองกองกายเป็นเรื่องที่ประชาชนหามาได้ เคยมีใครเนี่ยเอาเงินภาษีเฉพาะนายกรัฐมนตรีไปนั่งทำรบทัพจับศึกไหมก็ไม่ภาษีก็ประชาชนหาใช้ ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีใครออกมาสั่งการใครมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกก็ไม่ใช่เงินของพ่อแม่โคตรพ่อโคตรแม่พ่อตาแม่ยายผู้บัญชาการทหารบกที่ไหนล่ะที่เอาไปทำสงครามอ่ะแต่ก็เป็นเงินภาษีประชาชนหาได้มาทั้งนั้นอ่ะ ดังนั้นจะใช้อะไรก็ใช้ไป เข้าใจยังดีกว่าสูญเสียแผ่นดิน แล้วมึงดูเขมรสิ ประเทศเล็กกันนิดเดียว ประชาชนเมืองก็โง่อีกขอทานก็ครึ่งประเทศ คำถามก็คือทำไมมันไม่กลัวเราเลยอะไรที่มันทำให้มันไม่กลัวเราเลยเพราะว่าเรามัวแต่เป็นสุภาพบุรุษไง ตามนั้นแหละ จนป่านนี้ประชาชนเขมรยังไม่ตุยสักคนเลย จนป่านนี้ประชาชนเขมรเนี่ยอยู่ดีมีสุข แดกปลากระป๋องประเทศไทยแดกผงชูรสประเทศไทย ใช้ภาษีคนไทยเข้าโรงเรียน กินนมฟรีแทนนักเรียนไทยด้วยซ้ำไปคำถามก็คือว่าวันนี้เราเอื้ออารีเขามาขนาดไหนเขาเนี่ยไม่เคยสำนึกเลยขณะเดียวกันวันนี้ผู้นำของเขาเนี่ยทำนำพาประเทศของเขาเนี่ยให้มาจุดสุ่มเสี่ยง ขณะเดียวกันเราจะยอมมันเหรอเรายอมไม่ได้อยู่แล้วสิยอมเราก็เสียแผ่นดินเสียบ้านหนองจานเสียบ้านหนองจีเสียบ้านหนองยาแก้ว เสียจังหวัดตราด เสียภูม้า ภูมะเขือภูช้างภูม้าภูมะเขือเสียอะไรอีกมึงจะเสียอะไรอีกเสียปราสาทตาควายวันนี้เราเสียปราสาทตาควายไปแล้วเรารออะไร รอไอ้วุ้นเส้นตุยรอให้ไอ้วุ้นเส้นมันตุยเนี่ยวันนี้เนี่ยประชาชนตุยไปแล้ว30 คนค่ะทหารกับประชาชนไทยตุยไปแล้ว30กว่าเราจะรบทัพจับศึก เอาแผ่นดินของเราคืนมา คำถามก็คือว่ารออะไรรอให้วุ้นเส้นมันตุย รอให้วุ้นเส้นมันตุยประชาชนเราตุยไปเท่าไหร่เราจะตุยไปทุกวันทุกวันขาทหารเราจะ โดนขาดไปทุกวันทุกวันทุกวันใช่ไหมล่ะ ปวดหัวปวดหัวกระบาล ปวดหัวกระบาล จะทำอะไรก็ทำไม่ทำอะไรก็ไม่ต้องทำ จะทำอะไรก็ทำไม่ทำเดี๋ยวบรรดาพวกภาคประชาชนก็จะลุกขึ้นมาเองอ่ะเดี๋ยวก็จะมีคนแบบวีระสมความคิดอีก8คน9คน10คนเดี๋ยวมึงจะระบึ้งลึ่งระบึ้งลึ่งเดี๋ยวบึ้งลึ่งเดี๋ยวจะรู้สึก โอเคนะตามนั้นแหละ ทุกคน ปลุกเจ๊มึงเนี่ยไปเอาตังค์แม่มึงมาครึ่งหนึ่งนะแล้วก็เอาตังค์มึงมาครึ่งหนึ่งไปขอยืมผัวมาครึ่งหนึ่งไปขอยืมพ่อมาครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วเอามารวมกันเป็นหนึ่งกระปุกจากนั้นพอมึงได้ไปปุ๊บมึงก็ควักแบ่งกระปุกมึงไปหากระปุกกะปิน้ำปลาอะไรมาก็ได้มึงก็ควักแล้วก็แบ่งแล้วมึงก็เอาไปใช้คนละครึ่งโอเคนะ จัดไปค่ะ ชีวิตไม่ใช่ตลกอย่างเดียวนะคะชีวิตต้องจริงจังบ้างมีสาระบ้างอะไรบ้างนะคะค่ะสาระแน่ เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรวะ เมื่อกี้พูดเรื่อง112ไปแล้วใช่ไหมที่ยังไม่ได้พูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับคดี ไม่จ่ายภาษีใช่ไหม คดีไม่จ่ายภาษีใช่ไหม 1.7 ล้านล้าน1.7 ล้านเธอนึกดูดิ เธอเขาขายหุ้นได้ประมาณเขาขายหุ้นน่ะ ตอนสมัยนั้นเขาขายหุ้นน่ะบริษัทนั้นเนี่ยมันเป็นบริษัท ที่ทำสัมปทานเกี่ยวกับดาวเทียมอ่ะ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นสัมปทานที่เขาเนี่ยไปได้มาจากเขาเรียกว่าสัมปทานรัฐอ่ะ พอเขาได้สัมปทานรัฐ ได้สัมปทานที่เกี่ยวกับโทรศัพท์พวกนั้นเป็นทรัพยากรประเทศชาติทั้งนั้นเลยนะแต่เขาเป็นบริษัทที่ไปได้สัมปทานจะได้สัมปทานจากอะไรก็ตามแต่จากด้วยวิธีการวิทยายุทธไหนก็ตามแต่ละโอเคเขาได้สัมปทานไปแล้วสัมปทานเหล่านั้นมันเป็นบริษัท จำกัดแล้วก็มหาชนจากนั้นพอเขาจะขายนะคะมันก็เป็นการขายหุ้นพอเป็นการขายหุ้นปุ๊บเนี่ยมันมูลค่าเนี่ยประมาณ 70,000 กว่าล้านบาทพอมูลค่าประมาณ 70,000 76,000 78,000 ล้านบาทพอ 78,000 ล้านบาทหรืออะไรก็ตามแต่มันจะต้องมีการชำระภาษีซื้อภาษีขายมันต้องมีการชำระถูกต้องไหมเหมือนคุณเนี่ยเวลาคุณซื้อของได้ของอ่ะเหมือนฉันทำรายการทุกวันนี้นะแล้วก็ฉันมีรายได้ต่อปีมันเกินอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็จะต้องจ่ายภาษีแวตเธอรู้ไหมทุกวันนี้ฉันจ่ายภาษีแวต3ตอน ก็คือฉันมีบริษัท3บริษัทคือเป็นดร.มัลลิกาคนเดียวเนี่ยจ่ายภาษีแวตทุกเดือน ชื่อดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขจ่ายภาษีแวตทุกเดือนเธอรู้ไหมเนี่ย ฉันจ่ายภาษีแวตส่วนตัวฉันทุกเดือนแล้วก็มีภาษีประจำปีรายได้ประจำปีอีกนอกจากนั้นและบริษัทอีกบริษัทหนึ่งของฉันซึ่งฉันเป็นกรรมการผู้จัดการก็จ่ายภาษีแวตอีกทุกเดือน อีกบริษัทหนึ่งของสามีฉันก็จ่ายภาษีแวตทุกเดือนพวกฉันจะต้องจ่ายภาษี3ตอน จ่ายภาษีแวต3กิจการเพราะว่าแต่ละกิจการของเราเนี่ยมันมีรายได้เข้าใจยังพอมันมีรายได้เราต้องไปจ่ายภาษีแวตเราจ่ายภาษีแวตรวมกันเนี่ยคือแบบเยอะมากอะนึกออกใช่ไหมทีนี้พอเรามีรายได้เราก็ต้องจ่ายภาษีชำระภาษีแวตภาษีซื้อภาษีขายเราต้องชำระอันนี้คือปกติของคนทำมาหาเลี้ยงชีพในผืนแผ่นดินนึกออกใช่ไหมเพราะกติกามันก็คือระเบียบระเบียบก็คือข้อปฏิบัติข้อปฏิบัตินั่นคือทำตามกฎหมาย ตัดกลับไปที่ทักษิณแซ่อวยเป็นนายกรัฐมนตรี ผีเข้าสิงเรื่องยังไงวะอะไรก็ไม่อยากเสียภาษีอะไรก็ไม่อยากเสียภาษีแล้วก็อ้างว่ากูจ่ายภาษีเยอะกว่าอ้างว่ากูจ่ายภาษีเยอะกว่าแต่มึงขายหุ้น ทั้งหมดประมาณ 70,000 กว่าล้านบาทไม่จ่ายภาษี ไม่จ่ายภาษีเลี่ยงในการจ่ายภาษีแล้วปรากฏว่าพอมีการถูกดำเนินคดีโดนจับได้โดนจับได้ก็ไปถากถางประเทศชาติถากถางพระมหากษัตริย์ถากถางนั่นถากถางนี่ถากถางมาโดยตลอดเลย ใช่ไม่ใช่ถากถางมาโดยตลอดความผิดไม่เป็นของตัวแต่โยนความผิดให้คนอื่นไปหมดโยนความผิดให้กับทหารโยนความผิดให้กับคนปฏิวัติโยนความผิดให้กับคนนั้นโยนความผิดให้คนพลเอกพลโทโยนความผิดให้กับเขาหมดเลยโยนความผิดให้ทั้งหมด มันก็เลยเกิดดราม่าไงเพราะไม่เคยรับความผิดแล้วไปโยนความผิดให้คนอื่นจากนั้นคดีก็แช่แช่ดองดองแช่แช่ดองดองแช่แช่ดองดองมาลองตองแต่งแช่แช่ดองดองมาเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านไป17ปี18ปี19ปีวันนี้ จริงๆแล้วเนี่ย นะศาลเนี่ยตัดสินไปแล้วว่าโอเคบลาบลาบลาตามนั้นแต่ขณะเดียวกันวันนี้พลิก ศาลอีกชั้นหนึ่งพลิกไปที่ว่าคุณต้องจ่ายภาษี คดีนี้เนี่ยมันมีคนกระทำความผิดคนกระทำความผิดคือกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นคดีนี้คุณรู้ไหมว่านอกจาก ที่ประเทศชาติจะต้องได้ภาษีก้อนนี้มาเป็นของแผ่นดินเพื่อไปสร้างวัดสร้างโรงเรียนเอาไปทำรั้วอะไรต่างๆซึ่งเป็นภาษีที่คุณต้องจ่ายแต่คุณเลี่ยงที่จะจ่ายและคนที่ไปทำการเลี่ยงมันคืออธิบดีสรรพากรหรือมันคืออธิบดีคนไหนก็ตามแต่เป็นอดีตรัฐมนตรีคนไหนก็ตามแต่กระทรวงการคลังกระทรวงอะไรก็ตามแต่ กูเคยเห็นมาแล้วนายกรัฐมนตรียังติดคุกมาแล้วเลยทำไมอธิบดีกรมสรรพากรอธิบดีกรมอะไรต่างๆทำไมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแต่ละยุคแต่ละสมัยถ้ายังไม่ตุยก็ต้องไปติดคุกค่ะ และกระทรวงการคลังภายใต้อำนาจอุ้งตีนของทักษิณติดคุกมาแล้ว2คนค่ะ อดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นแค่รองอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษี ไปเอื้ออำนวยให้กับครอบครัวของทักษิณแซ่อวยตอนเป็นนายกรัฐมนตรีจากนั้นปุ๊บพอเปลี่ยนสมัยมาเป็นยิ่งย้วยแซ่อวยมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้รับการอำนวยยศอำนวยบ้างไปเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง เป็นใหญ่อยู่แป๊บหนึ่งจากนั้นปุ๊บประมาณ3ปีคำตัดสินของศาลออกมาติดคุกค่ะติดคุกตอนที่เป็นรัฐมนตรีช่วยไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุกไม่ได้มีไว้ขังหมาหรือขังคนจนค่ะคุกมีไว้ขังรัฐมนตรีก็มีมาแล้วคุกขังนายกรัฐมนตรีก็มีมาแล้วคุกขังคนเลวแม่งมีมาแล้ว โอเคนะคะตามนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดคุณ จะเป็นตัวตึง ใต้ตาเธอต้องตึงก่อนและหนังหน้าเธอต้องตึงด้วยเพราะฉะนั้น sleeping mask คือทางรอดค่ะ ซื้อ sleeping mask คันนะคะในวันนี้จากราคา790ฉันลดให้เหลือ690บาทถ้าเธอกดไป2กล่องฉันจะแถมให้อีก1กล่องแปลว่ากด2ได้3กด2ได้3กด2ได้3หนังหน้าเธอตึงแล้วเธอก็จะเป็นตัวตึงเหมือนฉันได้ค่ะหนังหน้าเราสวยสักอย่างเราจะปากหมายังไงก็ได้ อย่ามานั่งดูฟรีอย่างมีเกียรติกดสั่งซื้อด้วยอยากซื้ออะไรซื้อค่ะตอนนี้กดให้ตอนนี้ปักให้3ตะกร้าอยากซื้ออะไรซื้อเลยค่ะแม่ค่ะ สินค้าอยู่ในตะกร้า สินค้าอยู่ในตะกร้ากดก่อน มึงกดก่อนอีเจพวกต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศเงี้ยชอบดูบ้านแดง ได้ยังบ้านแดงได้ยัง ได้ยังคะบ้านแดงอ่ะได้แล้วก็มาอ่ะทุกคนสวัสดีค่ะ โอ้ยฉันก็เหนื่อยกับพวกเธอจริงๆเลยวะเอาใจยากพวกเธอเนี่ย เอามาต่อไปคำถามต่อไปค่ะ คำถามต่อไปค่ะ กรณีที่ศาลฎีกาเขาพิพากษากลับคดีที่กรมสรรพากรยื่นขอให้บังคับเรียกเก็บภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ป 1.76 หมื่นล้านบาทกับทักษิณแซ่อวย ก็เท่ากับว่าคดีนี้ ในที่สุดแล้วประเทศจะได้เงิน 1.76 หมื่นล้านบาทหลังจากที่ 17 ปี 18 ปี 19 ปีผ่านไปทักษิณแซ่อวยพร้อมครอบครัวเลี่ยงที่จะจ่ายภาษีก้อนนี้มาโดยตลอดเลยและขณะเดียวกันตอนที่มีการขายหุ้นที่เขาบอกอวดว่าตัวเองผมรวยผมรวยผมรวยมาตั้งแต่พวกมันรวมกันทั้งสภาทั้งแผ่นดินมันยังไม่รวยผมรวยรวยพ่อมึงนะสิมึงวิ่งสัมปทานกับบิ๊กจ๊อด ตอนสมัยก่อนจะเจอบิ๊กจ๊อดก่อนจะเจอพลเอกชาติชายเนี่ยคุณยังวิ่งแลกเช็คเด้งอยู่เลยแถวราชวัตรอะตึกเช่าอยู่ราชวัตรเนี่ยฉันเดินออกไปฉันยังเห็นอยู่เลยตึกเช่าอะฮะตึกเช่า IBC ของคุณอยู่ตรงราชวัตรอะคุณมาเช่าอยู่ตรงราชวัตรอะตอนนั้นคุณยังไม่มีค่าเช่าตึกเลย ปี 2535 ปี 2533 คุณยังไม่มีค่าเช่าตึกเลยให้ฉันพูดไหมพอดีกูเกิดทันโอ้ยเนาะพอดีกูเป็นเด็กฉลาดติดตามข่าวสารบ้านเมือง เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้เคยรวยมาก่อนคุณไม่ได้เคยรวยมาก่อนแต่คุณรวยเพราะสัมปทานรัฐจากทหารบิ๊กจ๊อด จะให้กูพูดไหมว่าเมียน้อยบิ๊กจ๊อดตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ยุ้ยเนี่ยเขาเป็นคนเนี่ยอะไปล็อบบี้สามีเขาในตอนนั้นเนี่ยซึ่งเป็นผัวของชาวบ้านอีกทีนึงเนี่ยนะแล้วคุณก็ได้สัมปทานนั้นไปจะให้กูพูดไหม เมียน้อยบิ๊กจ๊อดในเวลานั้นชื่อยายป้ายุ้ยซึ่งปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่จะให้กูลากไปเป็นพยานในชั้นศาลไหมปะโทคุณไม่เคยรวยมาก่อนคุณรวยตอนหลังสมัยบิ๊กจ๊อดบิ๊กจ๊อดพลเอกสมพงษ์บิ๊กจ๊อด จะมานั่งอวดรวยอะไรไม่ต้องอวดรวย ข้อสรุปของเกี่ยวกับคดีก็คือว่า 1.76 หมื่นล้านใช่ไหมหมื่นเกือบ 20,000 ล้านนั่นน่ะนะคะ มันเป็นภาษีที่จะต้องจ่ายให้ประเทศชาติตั้งแต่ตอนขายหุ้นชินคอปเมื่อประมาณ17ปีที่แล้ว18ปีที่แล้วแต่ไม่จ่ายแล้วก็เลี่ยงมาตลอดแล้วก็ใช้อำนาจของตัวเองแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของประเทศมาโดยตลอดจนกระทั่งเข้าคุกไป ด้วยคดีคอร์รัปชันนั่นแหละไม่ใช่คดีที่จะมีใครกลั่นแกล้งได้ถามก่อน ใครจะไปกลั่นแกล้งอย่างทักษิณแซ่อวยได้ขนาดน่ะนั้นไม่มีอำนาจแล้วก็อยู่ต่างประเทศยังบัญชาการรบในพื้นที่ประเทศไทยก่อจลาจลประเทศได้เลยอ่ะ ขนาดแก่แล้วก็ยังบัญชาการ ให้ทหารเสียชีวิตประชาชนเสียชีวิต แล้วไปเข้าข้างเขมรได้เลยก่อนจะเข้าคุกอ่ะเพราะฉะนั้นไม่มีใครไปแทรกแซงหรือไปกลั่นแกล้งเขาได้หรอกเขาใหญ่ที่สุดแล้วประเทศนี้เขาใหญ่มาก เขาใหญ่จริงๆเพราะว่าเงินเขาใหญ่มากมันจะไม่ใหญ่ได้ยังไง 1.76 หมื่นล้านแทนที่จะเป็นภาษีของแผ่นดินเป็นภาษีของประชาชน เขาก็อุบอิบไว้ตั้งนานโดยที่ไม่จ่ายโดยที่ไม่ถูกยึด เพราะฉะนั้นก็แปลว่า เขาเนี่ยพร้อมที่จะใช้เงินคอร์รัปชันเหล่านี้ ไปทนุบำรุงบำรุงบำเลอบรรดาพวกลูกกะโลสสสสวสอะไรก็ตามแต่ที่จะเดินตามก้นเขาอะ อะไรต่างๆเขาใช้อำนาจอย่างนี้มาโดยตลอดเขาจึงเลยพยายามในการที่จะต่อสืบทอดอำนาจเขาเดี๋ยวให้น้องมาเป็นเดี๋ยวให้ลูกมาเป็นเมียไม่เป็นก็ให้ลูกคนนี้เป็นให้ลูกคนนั้นเป็นพอดีมีลูกคนนึงแม่งอีนี่มันอยากดังอยากใหญ่อยากโตไงอีสั้นเนี่ยอีสั้นหมาตื่นอ่ะอีเตี้ยหมาตื่นอ่ะอีเตี้ยหมาตื่น มันเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจอะไรในตนเองไง อีเตี้ยหมาตื่นอ่ะ มันก็เลยเนี่ยทีนี้ก็เลยได้ตื่นกันทั้งประเทศเลยทีนี้ อีเตี้ยหมาตื่นหลานฮุนเซนอ่ะ ทีนี้อีนี่ก็เลยตกเป็นเครื่องมือของพ่อแล้วก็ตกเป็นเครื่องมือของ ต่างๆจากนั้นปุ๊บวันนี้มีคดีติดตัวทั้งหมด6คดี คดีสูงสุดคือประหารชีวิตนั่นก็คือ การที่ไปบอกความลับให้กับฮุนเซนซึ่งเป็นประเทศข้างบ้าน และก็เป็นรัฐข้างบ้านเป็นผู้บริหารรัฐข้างบ้านและปรากฏว่าทำให้เขาเนี่ยเกิดการโจมตีประเทศไทยเราและก็ประชาชนตายทหารก็ตุย เมื่อแพ้จากศาลฎีกาแล้วจบค่ะ จบค่ะสิ้นสุดทางเลื่อนค่ะ ศาลฎีกาตัดสินทักษิณแพ้คดีหุ้นชินคอป 1.76 หมื่นล้านบาทยึดเป็นของแผ่นดินค่ะ ศาลฎีกาพิพากษากลับนะคะสั่งทักษิณจ่ายภาษี 1.76 หมื่นล้านบาทจากการขายหุ้นชินคอปตามที่สรรพากรเรียกเก็บตามขั้นตอนเขาเรียกเก็บตามขั้นตอนแต่มึงก็ทู่ซีไม่มีการจ่ายแล้วก็สู้คดีสู้คดีสู้คดีแพ้ค่ะวันนี้แพ้ที่ศาลฎีกา เห็นลูกเขาบอกว่าจะสู้ต่องงมากค่ะก็ลูกมันไม่รู้กฎหมาย ตัวมันจะเข้าคุกมันยังไม่รู้ตัวเลย เป็นกูกูหนีแล้วเนี่ย ไอ้ที่ซื้อบ้านอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นซื้อบ้านอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยซื้อเตรียมหนีทั้งนั้นแหละ เอาผัวไปด้วยนะมึงผัวมึงยิ่งทะเลอะทะล่าอยู่ มันก็จะมีพวกเสื้อแดงมีพวกลุงชูแม่งลุกขึ้นมาพูดแผนสกัดทักษิณแผนสกัดพ่อมึงสิมาใครจะกัดเขาได้ล่ะ เขาเนี่ย ทำผิดมาโดยตลอดแล้วเขายังไม่ได้ชำระสะสางคดี ไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องเขาจะต้องติดคุกเขาก็หนีไป17 ปีไอ้ที่ติดคุกคือมาสะสางคดีเก่าแล้วก่อคดีใหม่มาเรื่อยๆแล้วก่อคดีใหม่ยังไม่พอไปเสี่ยมสอนลูกให้ก่อคดีคดีข้ามชาติอีก